สวัสดีครับกลับมาพบกับบูมจาก Channel b o s i Review อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นใน intro เนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่าวันนี้เนี่ยเรามากับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งคือต้องย้อนกลับไปก่อนว่าในช่วง สองถึงสาม week ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องสิวอักเสบ แล้วก็สิวอุดตันแบบหนักหน่วงมากๆ เรียกว่าหนักหน่วงที่สุดในรอบหลายๆ ปีที่ผ่านมาของเราเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเราคาดว่ามันเกิดจากปราการผิวของเราเนี่ยมันเสียสมดุลแล้วก็อ่อนแอลงรวมกับอาการแพ้รวมกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ จนก่อให้เกิดเป็นสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันในที่สุดนะ ซึ่งเราก็มีการปรับเปลี่ยน Skincare ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น ทีนี้จากที่เพื่อนๆเห็นใน intro เนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่าวันนี้เนี่ยบูมจะมาพูดถึง Product ตัวหนึ่งนั่นคือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็น THermoCEUTICAL นะครับ Post Enzyme Daily Deep Cleanser คือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น cleanser ในรูปแบบที่เป็น powder ซึ่งจริงๆแล้ว cleanser ในรูปแบบที่เป็น powder เนี่ยมันมีมานานแล้วแหละไม่ได้แบบเพิ่งมีนะ แต่ทำไมเราถึงหยิบตัวนี้ขึ้นมาพูดอ่ะมันต้องมีข้อพิเศษถูกไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไป break down กันเลยว่า cleanser ตัวนี้เนี่ยมีข้อดียังไงนะ คือต้องบอกว่าอ่ะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Post Enzyme Daily Deep Cleanser ใช่ไหมแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีพวก Lactobacillus มีตัว ferment มี bromelain papain มีตัว spirulina มี copper tripeptide แล้วก็สารสกัดจากแครอทเดี๋ยวเรามา break down สารสกัดเหล่านี้ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะ ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของตัว microbiome เนี่ยเรียกว่าเป็น Talk of the Town กันมากๆ คือในประเทศไทยนี่คืออึกกระทึกคึกโครมมากๆ ก็เราจะรู้จักตัว prebiotic แล้วก็ probiotic ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมี postbiotic ซึ่งเจ้าตัว postbiotic เนี่ยมันเกิดจากกระบวนการทางเคมีของตัว prebiotic แล้วก็ probiotic จนเกิดมาเป็นเจ้าตัว postbiotic นี่เองคำถามคือ postbiotic เนี่ยมันมีประโยชน์กับผิวยังไง postbiotic เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการ restore ตัว microbiome ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะ ส่งผลให้ผิวของเราโดยรวมเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อผิวที่มันมีสมดุลของตัว microbiome ที่ดี แล้วก็มีตัว postbiotic เข้ามาช่วยเนี่ยมันช่วยให้การผลิตน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าเนี่ยมันลดน้อยลงนะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการอักเสบน้อยลง แล้วก็แข็งแรงต่อต้านกับพวกแบคทีเรียภายนอกได้มากยิ่งขึ้น อ่ะ อันนี้ก็คือ ingredient หลักตัวแรกนะของตัว cleanser ตัวนี้ ทีนี้มันจะมี ingredient อีก สอง กลุ่มด้วยกันนะ กลุ่มแรกเนี่ยเราพูดถึงในตัว postbiotic ไปแล้วใช่ไหมครับ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็น natural proteolytic enzyme หรือว่าพูดง่ายๆเป็นภาษามนุษย์ก็คือเป็นเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวนั่นเอง ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยใส่เข้ามาด้วยกันอยู่ สอง ตัว เป็นสารสกัดจากตัวสับปะรด แล้วก็สารสกัดจากตัวมะละกอนะ สารสกัดจากสับปะรดเนี่ยทางแบรนด์ใส่ตัวที่ชื่อว่า bromelain ส่วนตัวสารสกัดจากมะละกอเนี่ยทางแบรนด์ใส่ตัวที่ชื่อว่า papain นะ อ่ะเรามา break down ก่อน คือต้องบอกว่าตัว เอ่อ natural proteolytic enzyme เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยนมากๆนะ นอกจากนี้เนี่ยตัวสารสกัดจากตัวปาเปหรือว่ามะละกอเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรียได้อีกด้วย แล้วก็ตัวสารสกัดจากสับปะรดเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้เราไปดูส่วนผสมตัวสุดท้ายที่เรามองว่าน่าสนใจไม่แพ้สองส่วนแรกเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตัว texture ของตัว cleansing powder ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นว่านอกจากตัวผงที่มีความละเอียดสีขาวๆแล้วเนี่ยมันยังมีเม็ดเล็กๆอีกสามสีด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะ ซึ่งทั้งสามสีเนี่ยมันเกิดจากสารสกัดที่แตกต่างกัน อย่างตัวสีฟ้าเนี่ยเกิดจากตัวที่ชื่อว่า copper tripeptide ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเพิ่ม skin barrier นะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีปราการผิวที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือยังเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างตัวคอลลาเจนแล้วก็เพิ่มปริมาณของอิลาสตินในผิวได้ด้วยนะสีที่สองเนี่ยจะเป็นสีชมพู สีชมพูเนี่ยจะเป็นสีที่ได้จากสารสกัดจากตัวแครอทซึ่งอุดมไปด้วยตัวเบต้าแคโรทีนอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน A มันช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีเขียว ตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่ได้จากสารสกัดอย่างตัวสาหร่ายสไปรูลินาซึ่งสาหร่ายสไปรูลินาเนี่ยนอกจากคุณสมบัติในการเป็น antioxidant ที่ดีแล้วเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติในการช่วยต้านการอักเสบช่วยลดการระคายเคืองได้อีกด้วยนะ อ่ะโอเคก็ใน part ของ ingredient เนี่ยก็เรียกว่าใส่มาจุกมากๆทีเดียวนะ ก็เป็น ingredient ที่ค่อนข้างน่าสนใจแปลกใหม่อยู่พอสมควรนะอย่างตัว postbiotic เนาะอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของ texture หรือเนื้อสัมผัสกันดีกว่า ต้องบอกว่าในเรื่องของเนื้อสัมผัสเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ในรูปแบบของ powder วิธีใช้เนี่ยก็ใช้ง่ายๆ โดยการผสมกับน้ำเล็กน้อยนะเพื่อทำให้ตัว powder เนี่ยมันละลายนะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรามักจะชอบใช้ตัว cleanser ตัวนี้เนี่ยร่วมกับตัวตาข่ายตีฟอง มันจะทำให้ได้ปริมาณฟองที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็หนาแน่นมากยิ่งขึ้นทำให้ลดการเสียดสีระหว่างนิ้วมือกับใบหน้าได้ดีมากๆเลยแหละ อีกจุดเด่นหนึ่งของ cleanser ตัวนี้เนี่ยก็คือหลังล้างออกแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าผิวเนี่ยแห้งตึง หรือว่าโดนพลากความมันหรือความชุ่มชื้นมากจนเกินไปนะ ผิวเรายังดูชุ่มชื้นยังดูนุ่ม แล้วก็ยังดูผิวเนี่ยสุขภาพดีอยู่ เรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่ cleanser ที่ดีควรจะต้องมีเลยก็ว่าได้นะ ด้วยความที่ cleanser ตัวนี้เนี่ยเขามาในรูปแบบที่มันเป็นผงเนาะ ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างง่ายในการพกพาแล้วก็ง่ายในการนำไปใช้งานมากๆ คือเราแค่เทออกมานะแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยก็ได้ตัว cleanser ที่ทำความสะอาดใบหน้าอย่างอ่อนโยนเราด้วยอืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็อย่างที่บอกคือเขาช่วยในเรื่องของการ balance ตัว microbiome ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยน แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูภาพเล็กน้อยนะ อันนี้เนี่ยเป็นภาพในช่วงที่เราเป็นสิวในช่วงเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะ สัปดาห์ที่สองถึงสัปดาห์ที่สามเนี่ยเรามีการหยิบตัวเนี้ยขึ้นมาใช้ โดยการใช้ของเราเนี่ยจะใช้วันเว้นวัน คือต้องบอกว่าในตอนที่เรารักษาสิวด้วยตัวเองเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็นยารักษาสิว มันจะมีหัวสิวที่มันแห้งเราก็ยังไม่หลุดลอกออกไปนะ ตัว cleanser ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวหัวสิวเนี่ยหลุดออกไปได้ง่ายขึ้นในระหว่างล้างนะ ก็เรียกว่าเป็นตัวเอ่อ exfoliate อีกรูปแบบหนึ่งละกันเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเรามองว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ skin barrier ที่ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ microbiome ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ มีปัญหาเรื่องผิวระคายเคืองง่าย ผิวอักเสบง่าย ผิวแห้งลอก ผิวแดงง่าย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม exfoliate ที่อ่อนโยนเพียงพอ แล้วก็สามารถที่จะนำมาเสริมในตัว skincare routine ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดได้อย่างลงตัวทีเดียวล่ะครับ ก็อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ของเราเอง based on สภาพผิวของเรา based on การดูแลตัวเองของเรา แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ร่วมกันด้วยนะ แน่นอนว่าผลลัพธ์เนี่ยมันก็ย่อมแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลแน่นอนแหละ ส่วนในเรื่องของอาการแพ้อาการระคายเคืองเนี่ยอันนี้เราต้องบอกว่าเราไม่สามารถตอบให้เพื่อนๆได้นะเพราะว่าอาการแพ้หรือว่าอาการระคายเคืองเนี่ยมันเป็นอาการเฉพาะบุคคลมากๆฉะนั้นก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆไม่เคยใช้แนะนำให้ test อาการแพ้ระคายเคืองบริเวณท้องแขนหรือว่าบริเวณลำคอก่อนที่จะใช้ในบริเวณใบหน้านะอย่างตัวนี้เองเนี่ยเราก็มีการ test อาการแพ้ระคายเคืองบริเวณลำคอนะก่อนที่จะใช้บนใบหน้าเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันตามสภาพผิวแล้วก็ความเหมาะสมของตัวเองเนาะอ๋อแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เรามองว่าไม่ควรจะใช้ทุกวันนะเพราะว่ามันยังอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว เราแนะนำว่าให้ยึดตามสภาพผิวของตัวเองแล้วก็ใช้ประมาณสักสัปดาห์ละ สองถึงสี่ ครั้งเนี่ยกำลังพอดีอย่างตอนนี้ของเราเนี่ยใช้ประมาณสักสัปดาห์ละสามครั้งเนี่ยกำลังโอเคและไม่มากไปไม่น้อยเกินไปนะก็ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะหรือว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของ ThermoCEUTICAL เนี่ยสามารถที่จะนำมาแชร์กับเราได้นะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วอยากจะให้กำลังใจเราเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บูมอัพลง Channel เนาะก็สำหรับวันนี้เท่านี้ครับเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย